ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยไทย สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องคำไทยไทยนำเสนอ คำไทยน่ารู้ ต่อกันนะคะด้วยเรื่องของวรรณยุกต์เสียงเอก จากครั้งที่แล้วนะคะที่เราได้พูดถึงเรื่องของวรรณยุกต์เสียงสามัญไปแล้ว ครั้งนี้ค่ะ เราจะได้เห็นสภาพที่เป็นจริงในการเรียนรู้นะคะ วรรณยุกต์โดยการแบ่งเป็นข้อๆดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง การเรียนรู้นะคะทำให้สามารถจดจำรูปของวรรณยุกต์ได้ง่าย สอง เรื่องเสียงของวรรณยุกต์ที่เป็นนามธรรมนั้นนะคะ ทุกคนค่ะไม่สามารถจะจดจำหรือว่าแยกแยะได้ ถ้าไม่ได้ผ่านการฝึกฝนค่ะที่มากพอ ซึ่งเป็นปัญหาหลักนะคะของการเรียนรู้ในเรื่องของวรรณยุกต์ค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ เราจึงนำเรื่องของวรรณยุกต์เอกมาแบ่งปันต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะที่เป็นเรื่องของเสียงสามัญค่ะ เสียงเอกนะคะเป็นเสียงที่สองในลำดับเสียงของวรรณยุกต์ทั้งห้าเสียงที่เราเรียงลำดับตามการผันของวรรณยุกต์ค่ะ การที่เราจะต้องปรับความเข้าใจให้กับทุกๆคนนะคะ เราจะมีประเด็นดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ เรื่องของวรรณยุกต์เอก ต้องออกเสียงให้แตกต่างจากเสียงสามัญที่ได้เรียนมาแล้วนะคะ สองค่ะ เสียงวรรณยุกต์เอกนะคะ เกิดขึ้นโดยอัตโนมัตินะคะ หรือที่เราเรียกกันนะคะว่าเป็นพื้นเสียงนั่นเองค่ะ คำหรือพยางค์นั้นนะคะ เกิดจากการนำพยัญชนะต้นใดนะคะ มาประสมกับสระใดกันบ้าง ต่อไปค่ะ วรรณยุกต์เสียงเอกนะคะ เป็นเรื่องที่เราเรียนรู้ได้ยากกว่าเสียงสามัญค่ะ เนื่องจากนะคะ ทุกๆคนจะต้องเข้าใจธรรมชาติของเสียง แล้วก็การเกิดเสียงก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ ทุกๆคนจึงต้องฝึกฝนให้มากพอ จะเกิดทักษะแล้วก็การออกเสียงเอกได้อย่างถูกต้องและแม่นยำค่ะ ดังนั้นนะคะ วรรณยุกต์เอกเกิดขึ้นอย่างไรได้บ้าง เรามาทำความเข้าใจกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง เมื่อนำพยัญชนะอักษรกลางและอักษรสูงมาประสมกันกับสระเสียงสั้นค่ะ ข้อที่สองค่ะ เมื่อนำพยัญชนะต้นอักษรกลางและอักษรสูงมาประสมกับสระเสียงสั้น หรือว่าสระเสียงยาวก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องมีตัวสะกดแม่กก แม่กด แม่กบค่ะ มาเป็นตัวสะกดเท่านั้นนะคะ สามนะคะ เมื่อนำพยัญชนะต้นอักษรกลางและอักษรสูงมาประสมกับสระเสียงยาวค่ะ แล้วนำมาผันเสียง วรรณยุกต์รูปเอกหรือว่าไม้เอกค่ะ ก็จะได้เสียงเอก ในลักษณะตรงตามรูปเสียงค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เมื่อนำพยัญชนะต้นอักษรกลางและอักษรสูงมาผสมกับสระเสียงสั้นหรือว่าสระเสียงยาวก็ได้นะคะ แต่ว่ามีตัวสะกดในแม่กง แม่กล แม่กลม แม่เกย และแม่เกิลค่ะ มาเป็นตัวสะกด แล้วนำมาผันเสียงค่ะ วรรณยุกต์รูปเอกหรือว่าไม้เอกนะคะ ก็จะได้เสียงเอกหรือว่าในลักษณะตรงรูปเสียงค่ะ ซึ่งในข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ เป็นคำในกลุ่มคำตายค่ะ ส่วนข้อที่สามและก็ในข้อที่สี่นะคะ เป็นคำในกลุ่มของคำเป็นค่ะ และนะคะ เราก็จะมีบทร้อยกรองของท่านอาจารย์ดวงใจนะคะ ที่ท่านได้ใช้ในการประกอบในเรื่องของวรรณยุกต์เอกมาฝากทุกๆท่านเช่นเคยค่ะ บทกลอนชุดวรรณยุกต์ในภาษาไทยตอนที่สอง ไม้เอกอเนกประสงค์ จะบอกเล่าต่อเนื่องเรื่องไม้เอก ก็ย้ายโยก โงกเงกอเนกประสงค์ ทำหน้าที่มีทั้งที่วางตรง และถูกส่งไปช่วยเป็นมวยแทน เสียงวรรณยุกต์เอก ในคำนั้นต่ำสุด แทบจะหลุดระดับลง หลงโลดแล่น คำเสียงเอกมีเกลื่อนกลาดไม่ขาดแคลน ก็หนาแน่นไม่น้อยหน้ากว่าเสียงใด หนึ่งคำเป็นอักษรกลางอักษรสูง ต้องลากจูงไม้เอกวางอย่างที่ใช่ คำเสียงเอกกลุ่มนี้ มากมีใช้ เป็นกลุ่มใหญ่ที่มีอยู่อย่างรู้กัน สองคำตายอักษรกลางอักษรสูง เป็นอีกฝูงคำเสียงเอกที่เสกสรร เป็นเสียงเอกตามเงื่อนไขในตัวมัน ไม้เอกนั้นไม่ต้องใช้ไม่ต้องมี แต่ไม้เอกอเนกประสงค์คงเดินหน้า ไปฟู่ฟ้าไกลห่างต่างพื้นที่ อักษรต่ำคำเสียงโทโก้เหลือดี ไม้เอกรีบไปวางอย่างแนบเนียน แล้วยังมีอักษรต่ำคำตายสระสั้น ถ้าอยากผันเป็นเสียงโทโชว์อ่านเขียน วางไม้เอกเข้าไปเสียงไม่เพี้ยน ไทยต้องเรียนรู้ให้เข้าใจจริง มีไม้เอกใช่สำเนียงเสียงเอกหมด ข้อกำหนดกฎเกณฑ์ชัดเจนยิ่ง คนไทยแท้ควรเข้าใจไม่ละทิ้ง ข้ออ้างอิงที่เน้นย้ำให้จำกัน วรรณยุกต์เอกจึงต้องมองสองส่วน ให้ครบถ้วนทั้งรูปเสียงเคียงคู่ขั้น แยกให้ดีจะเข้าใจไม่งงงัน เรื่องสำคัญอีกหนึ่งหน้าภาษาไทย แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับความรู้ดีๆแบบนี้ในช่องคำไทยไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ช่องคำไทยไทยเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ